ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ สี่ มกราคมนะครับ สำหรับฮั่งเส็งเมื่อวานนี้ทั้งสองรอบยังเดสมอเร่อยู่นะครับ ยังเดสมอเร่อยู่ ซึ่งยังไม่เดินนะครับ ยังไงผม run ต่อไปแล้วกันครับ ถ้า run ไปแล้วถูกเลขที่ผมวางถูกใจก็ตามแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ เช้านี้เปิดที่บวกครับ เก้าเก้าแปดหกเก้า ครับ ประหยัดตัวเลขมากครับ หกเก้าแปด นะครับ ตอนนี้ผมคิดยังอยู่ที่บวกนะครับ ถ้าลงลบก็ตัวใครตัวมันครับ <laughs> โอเคครับ เช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือ แปด ครับ ผมว่าตัวเปิดเนี่ยโอกาสไอ้ แปดเก้าเก้าแปด นี้น่าจะยังอยู่ครับ เนาะ สรุปแล้วเช้านี้วิ่งบนรุ่นล่าง แปด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด นะครับ ก็ระวังเบิ้ลให้ดีครับ ระวังเบิ้ลให้ดี สองแปดเก้าเก้า ครับ สองแปดเก้าเก้า แปดแปดห้าเก้า ครับ เอา เจ็ดแปด ก่อนครับ เจ็ดแปดสี่เก้า แปดแปดห้าเก้า ร้อยร้อยร้อยใส่เก้าไม่เหมือนเดิมครับ ก็วันนี้สังเกตดูครับ วางส่วนมากจะเน้นเบิ้ลนะ <laughs> สามตัวครับ เก้าสองแปด เก้าเจ็ดแปด เก้าเก้าแปด เก้าแปดแปด เก้าห้าเก้า เก้าห้าห้า เก้าสี่เก้า เก้าสี่สี่ แล้วก็ตองเก้านะครับ ก็ได้แนวนี้นะครับ ยังไงถ้าถูกใจอย่างที่ผมบอกไปครับ ตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ